สวัสดีค่ะ วันนี้จะเชิญเชิญทุกท่าน มารับฟังบทความเรื่อง ขอบคุณความผิดพลาดนะคะ โดยธรรมชาติของชีวิตนะคะ ความผิดพลาดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะคะ มีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องของมนุษย์นะคะ คำว่าความผิดพลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครอยากจะเจอแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองนะคะ เพราะมันก็นำมาซึ่งอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีอะค่ะ เช่นตั้งแต่ตัวเราได้รับสิ่งที่ไม่ดีตามมาจากความผิดพลาดนั้นนะคะ หรือความผิดพลาดนั้นไปกระทบกับคนสำคัญในชีวิตที่เรา ที่เรารักคนใกล้ตัวคนที่ให้เราให้ความสำคัญนะคะ หรืออีกด้านหนึ่งความผิดพลาดมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับคนในวงกว้างนะคะ อาจจะเป็นคนที่เราอาจจะไม่ได้สนิทมาก แต่ว่าพอเราทำผิดพลาดไปก็อาจจะไปกระทบกับเขาทำให้ชีวิตเขาแย่ลง อาจจะทำให้เขาเสียใจนะคะ หรือทำให้เกิดปัญหาในชีวิตเขาได้ หรือว่าอาจจะผลกระทบกับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นธรรมชาติของมนุษย์ก็ไม่อยากที่จะเกิดความรู้สึกผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันกระทบเยอะเนาะทั้งตัวเราเองนะคะ ทาง เอ่อ คนใกล้ตัวหรือว่าสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันก็เกิดผลกระทบขึ้นมาได้นะคะมากมาย เอ่อ ผลกระทบกับตัวเราก็เป็นเรื่องใหญ่เนาะ ในความรู้สึกที่แบบ เช่นอาจจะทำให้รู้สึกเสีย เสียความรู้สึกกับตัวเองนะคะ เสียใจ เอ่อ แล้วก็รู้สึกผิดนะคะ แล้วถ้ามันกระทบเยอะด้วยเนี่ยค่ะ โห ก็จะยิ่งรู้สึกผิดได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทีนี้ถ้าในเรื่องของ เอ่อ สิ่งหนึ่งนะคะ ในเรื่องการเติบโตทางใจนะคะ ระดับจิตวิญญาณแล้วเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ มีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะ ตรงนี้มีความหมายนะคะ คือไม่ใช่มาพูดเพื่อแบบ โอ้ ทุกอย่างมันจะต้อง positive เป็นด้านบวก เป็นโลกสวย ไม่ใช่นะคะ แต่ในระดับการเติบโตทางจิตวิญญาณที่มีความหมายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ดียังไงนะคะ คือมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ ฉะนั้นเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ เราลองฝึกที่จะขอบคุณมันนะคะ ขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอเนี่ย มันทำให้เราได้เติบโตขึ้นแน่นอนนะคะ ความผิดพลาดทำให้เราได้เรียนรู้มากๆ และยิ่งถ้าความผิดพลาดนั้นเนี่ย เรามีความรู้ตัว มันกระทบใจเรานะคะ มัน มันมี มันมีความรู้สึกที่เกิด เอ่อ เขาเรียกว่ากระทบกระเทือนหรือว่าโดนใจเราเนี่ย ถ้ายิ่งรู้สึกเยอะนะคะ จริงๆในอีกด้านหนึ่งมันก็เป็น มันเป็นการเติบโตมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราเกิดประสบการณ์ภายในที่มีค่ามากๆนะคะ เพราะถ้ามันไม่ค่อยกระทบใจบางทีเราไม่ค่อยได้เรียนรู้อะค่ะ มีคนกล่าวนะคะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อเมื่อเราเจ็บปวด คือเหมือนการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงอะ ที่มันต้องผ่านความเจ็บปวดด้วยเหมือนกัน คือไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปผูกทำให้ตัวเองบาดเจ็บหรือเจ็บปวดนะคะ แต่มันหมายถึงว่า มันหมายถึงว่าเราได้รับรู้มันอย่างแท้จริงอะค่ะ ว่าสิ่งเนี้ยมันกระทบ กระทบอะไรบ้างเงี้ยค่ะ มันเข้าไปถึงความรู้สึกจริงๆอะค่ะ อะไรก็ตามที่มันไม่เข้าถึงความรู้สึกมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ คือถ้ามัน มัน มันรับรู้แค่ความคิดอะ มันจะไม่เปลี่ยน อย่างเช่นบางทีเราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราก็ควรจะแบบตื่นเช้ากว่านี้ เราควรจะมีระเบียบวินัยกว่านี้ เราควรจะทำงานเสร็จตรงเวลากว่านี้ หรืออะไรอีกมากมายที่เราคาดหวังกับตัวเองว่าควรเป็นแบบนั้นแบบนี้ มัน มันก็มีความฝันที่มากมายในความ ความคิดนะคะ แล้วเวลาเราคนที่เป็นคนที่คิดเก่งๆเนี่ย เวลาพูดจาก็จะน่าฟังไปหมด เพราะว่าคำพูดมันดูสวยไปหมดอะค่ะ แต่หลายๆครั้งการกระทำมันไม่สอดคล้องกับความคิดเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าความรู้สึกมันไม่ใช่นะคะ ทีนี้ถ้า เป็นแบบแค่ความคิดอะค่ะ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงจริงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงอะมันจะต้องมาจากความรู้สึก นะคะ ฉะนั้นความผิดพลาดก็เช่นกันนะคะ ถ้ามันแบบแค่เรียนรู้ในระดับความคิดเนี่ย สุดท้ายมันจะไม่เปลี่ยน มันจะเหมือนเดิม แต่ถ้ามันกระเทือนเข้าไปถึงจิตใจนะคะ กระเทือนเข้าไปถึงแก่น ความรู้สึกข้างในมันสั่นสะเทือน ยิ่งมากๆนะคะ ยิ่งมากๆมันคือความเจ็บปวดเนาะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะเกิดการเรียนรู้อย่างลึกซึ้งนะคะ ฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในระดับจิตวิญญาณเนี่ย การที่เรา เรา เรารับรู้มันอย่างถึง ถึงแก่นถึงใจจนกระทั่งเรารู้สึกถึงความเป็น เป็นแม้กระทั่งความรู้สึกที่เจ็บปวดเนี่ยค่ะ ในระดับ ในระดับจิตวิญญาณเนี่ยจะนำมาซึ่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วก็เติบโตขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ เราจะจำมันได้อะค่ะ มันจะจำได้ และเราก็จะไม่อยากเป็นอย่างนั้นอีกนะคะ เพราะเราไม่อยากจะเจ็บปวดอีกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แหละค่ะคือการเติบโตที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ฉะนั้นเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในระดับจิตวิญญาณที่เติบโตเนี่ย เราลองเปิดใจ นะคะ เรียนรู้ยอมรับนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะรู้สึกเจ็บปวดก็รับรู้ความเจ็บปวดนั้นนะคะ มันเจ็บปวดแล้วเนาะ มัน มัน มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีเนาะ หรือจะรู้สึกเสียเซลล์หรือเสียความรู้สึก กับตัวเองหรือกับคนอื่น หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยก็รับรู้อย่างซื่อๆตรงๆอย่างที่มันเป็นนะคะ แล้วก็ เปิดใจนะคะที่จะยอมรับแล้วก็เรียนรู้จากมันอย่างเต็มที่นะคะ ฉะนั้น ที่สำคัญมากคือขอบคุณมันนะคะ การขอบคุณความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นโอกาสทำให้เราที่จะเปิดใจที่จะเห็นคุณค่ามันอย่างแท้จริงค่ะ เพราะเราจะขอบคุณอะไรได้อย่างแท้จริงคือเราเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นนะคะ ฉะนั้นการที่เราขอบคุณความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะคะ แปลว่าเรากำลังเห็นคุณค่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ เราไม่ต่อต้าน เราไม่เอามาเป็นปมด้อย เราไม่เอามันมาเป็น เอ่อ ด้อยค่าตัวเองนะคะ แต่เราเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราหยิบมันมาเป็นประโยชน์กับชีวิตเราต่อไปนะคะ มาเป็นประโยชน์กับชีวิตเรา แล้วก็การเติบโตต่อไป เพราะว่า ถ้าเราหยิบมาเป็นประโยชน์กับจิต จากจิต กับจิตใจ กับการเรียนรู้การเติบโตต่อไปเนี่ยค่ะ มันจะเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงเลยนะคะ หนึ่งเราไม่ทำผิดซ้ำนะคะ เราจะไม่ทำผิดซ้ำเพราะเราตระหนักอย่างลึกซึ้งว่า มันไม่โอเคอ่ะ เออ แล้วเราจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ ฉะนั้นตรงนี้มีความหมายมากๆเลยนะคะ เออ เราเอามาเรียนรู้ได้ เอามาวิเคราะห์ได้นะคะ เราเอามาแบบใคร่ครวญได้นะคะ ว่าเรื่องนี้เราพลาดตรงไหน เกิดจากอะไรนะคะ ทำความเข้าใจตัวเอง ฉะนั้น ความผิดพลาดเกิดขึ้น ขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราเอามาวิเคราะห์ มาเรียนรู้นะคะ แล้วก็เอามารู้จัก เข้าใจอะค่ะ ทั้งตัวเรานะคะ ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเราถึงทำสิ่งนั้นออกไปนะคะ แน่นอนในจังหวะที่เราทำตอนนั้นเราไม่ได้ตั้งใจทำเรื่องไม่ดีหรอก นะคะ เราก็ตั้งใจทำสิ่งที่มันดีนั่นแหละ เพียง เพียงแต่ว่าณโมเมนต์นั้นมันอาจจะมีมุมมองบางอย่างที่ทำให้เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันโอเค มันดีอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเมื่อเราทำไปแล้ว อ่ะ เราก็เห็นผลแล้ว เออ มัน มันมีผลเสียแล้วนะ อ่ะ ฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วบางทีเรื่องบางเรื่องในชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการ try เนาะ มันเป็นการทดลองเหมือนกัน เราไม่มีทางรู้อะไรทุกอย่างในโลกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากความคิดนะคะ เราจะรู้อะไรอย่างแท้จริงต่อเมื่อเราได้ลงมือทำ ฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยเราเข้าใจว่ามันดีนะคะ แต่เมื่อเราลงมือทำจริงๆ เราพบว่ามันไม่ดี อย่างที่เราคิดตอนแรกได้ไหมได้นะคะ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยพอลงไปหน้างานจริงเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าอ๋อสิ่งที่เราคิดเนี่ยเราอาจจะไม่ทันคำนึงถึงบางสิ่ง แต่พอหน้างานจริงเนี่ยมันประจักษ์ขึ้นมาว่าอ๋อมันมีกระทบแบบนี้แบบนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งความคิดบางทีมันไปไม่ถึงเนาะ อืม ความจริงนั่นแหละมันจะประจักษ์ขึ้นมาจากประสบการณ์ที่เราได้ลงมือทำนะคะ ฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราจะเรียนรู้เราจะเห็นน่ะเห็นว่าสิ่งที่เราคิดตอนแรกว่ามันดีเนาะแต่พอทำจริงมันเกิดข้อผิดพลาดแล้วมันเกิดกระทบอะไรบ้างเช่นกระทบกับตัวเราเองด้วยกระทบกับคนใกล้ตัวหรืออาจจะกระทบกับคนอื่นๆในสังคมหรือองค์กรหรืออะไรก็ตามเนาะ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ หยิบมันมา เรียนรู้นะคะเอ่อเอามาวิเคราะห์เนาะแล้วก็มาทำความเข้าใจอะค่ะว่าที่มาที่ไปของมันคืออะไรนะคะเอามาเรียนรู้มาวิเคราะห์มาทำความเข้าใจนะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ เพราะถ้าเราเข้าใจที่มาเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยมากๆเลยอะค่ะที่จะทำให้เราไม่ผิดซ้ำที่เดิมเพราะว่ามันมีความเข้าใจอะแต่ถ้าเราไม่ได้เอามาทำความเข้าใจเนี่ยมันก็มีโอกาสผิดซ้ำเพราะว่ามันเหมือนเรายังเกาไม่ถูกที่คันอะมันก็อาจจะยังเกิดเหมือนเดิมได้เนาะเพราะเรายังไม่ได้เข้าใจไม่ได้ root cause analysis จริงๆอ่ะไม่ได้เข้าไปถึงรากของมันจริงๆอ่ะนะคะฉะนั้นทำความเข้าใจกับความผิดพลาดนั้นว่าที่มาที่ไปของมันคืออะไรนะคะ คนที่ทำได้เนี่ยต้องเป็นใจที่มีความแข็งแรงนะคะเพราะว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องที่รับยากแล้วคนที่ใจที่แบบอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนักเนี่ย จะมีความหลบเลี่ยงนะคะมีความหลบเลี่ยงมีความไม่อยากรับรู้ว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนเพราะมันสะเทือนมากนะคะบางคนรู้สึกเซลล์มันกระจิตกระจัดกระจายลงไปกองที่พื้นเลยนะคะแล้วก็ต้องพยายามปลอบใจตัวเองในเชิงว่าแบบฉันแบบปลอบใจตัวเองเป็นเรื่องดีนะคะแต่ถ้าปลอบใจในแง่แบบไม่ถูกต้องคือไปปลอบใจในการแก้ตัวอย่างเงี้ยหรือปลอบใจในการไปโทษคนอื่นแทนอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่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 ดีละไม่ดีต่อต่อการเติบโตของตัวเองนะคะ ฉะนั้น เอ่อ การปลอบใจให้กำลังใจตัวเองเป็นเรื่องดีอ่อนโยนโอบกอดตัวเองเมตตาตัวเองได้นะคะเราไม่ได้ตั้งใจจะทำเรื่องไม่ดีเนาะอืมแต่พอเหตุการณ์หน้างานจริงมันอาจจะเกิดบางสิ่งที่เราไม่คาดฝันได้นะคะหรือไม่คาดคิดไม่ถึงได้ฉะนั้นการขอบคุณความผิดพลาดเนี่ยมันทำให้เราเห็นคุณค่าของความผิดพลาดนั้นนะคะแล้วเราหยิบมันมาเรียนรู้นะคะนำมาวิเคราะห์นำมาใคร่ครวญนำมาทำความเข้าใจกับมันอย่างลึกซึ้งนะคะและนำมาแก้ไขนะคะว่าเรื่องนี้เราจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ขอขอพูดคำนี้เนาะเราสามารถหยิบมันมาแก้ไขผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะแต่ถ้าเรื่องไหนมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขในตัวในในสถานการณ์นั้นได้แล้วเนี่ยแต่อย่างน้อยนะคะการหยิบมันมาเรียนรู้เนี่ยหรือเราอยากจะแก้อะไรบางอย่างไปข้างหน้านะคะเพื่ออย่างน้อยเราอาจจะช่วยป้องกันไม่ให้ความผิดพลาดนี้เกิดซ้ำอีกอาจจะกับตัวเราเองหรือกับอื่นๆในใน ในโลกใบนี้อย่างเงี้ยค่ะที่ที่เราก็อยากจะ ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะความผิดพลาดนี้เราอาจจะเข้าไปช่วยผู้คนได้นะคะรวมถึงการที่ทำให้ตัวเองได้พัฒนาขึ้นแล้วก็ไม่ผิดซ้ำเนี่ย มันมีความหมายมากนะคะ ฉะนั้นเมื่อเกิดความผิดพลาดแล้วนะคะการเปิดใจ ยอมรับ นะแล้วก็ขอบคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะด้วยหัวใจที่เห็นคุณค่า ของบทเรียนนี้ค่ะที่เราได้รับใช้คำนี้เนาะของบทเรียนนี้ที่เราได้รับนะคะ เอ่อไม่ต้องนั่งโทษตัวเองนะคะไม่มีประโยชน์อะไรนะคะคือคนอื่นอาจจะโทษเราเนาะมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์บางคนเขาก็ เป็นนิสัยแบบว่าก็อาจจะหวังดีกับเรามากเนาะเขาก็เลยไม่อยากให้เราทำไม่ดีหรือพลาดไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะมานั่งด่าเราบ้างโทษเราบ้างอะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะมีเนาะแต่คงไปห้ามเขาไม่ได้เนาะแต่ว่าคนคนนึงแหละที่เราไม่ควรจะแบบทำอย่างนั้นกับตัวเองคือตัวเราเองนะคะฉะนั้นเราเปลี่ยนจากการจะชี้นิ้วด่าตัวเองมาเป็นทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ นะคะแล้วก็เอามาเรียนรู้นะคะเอามาใคร่ครวญเอามาดูดูมามาวิเคราะห์ค่ะว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงได้บ้างหรือจะแก้ไขอะไรได้บ้างนะคะเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือช่วยป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสิ่งที่เราทำแบบเนี้ยมันจะเกิดประโยชน์กับตัวเราเองและกับผู้อื่นและกับสังคมในระดับต่อๆไปได้เลยนะคะแล้วก็หลายๆครั้งความผิดพลาดเรื่องนึงเนี่ยที่เรารู้สึก กับมันมากๆเนี่ยพอเราเรียนรู้กับมันมากๆนะคะมันกลายเป็นว่าเราสามารถสร้างประโยชน์ให้ผู้คนได้อีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็ บางเรื่องเนี่ยจริงๆความผิดพลาดครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ในตอนนี้ถ้าเรามองในมุมกลับนะคะถ้าเราไม่เรียนรู้จักมันเนาะเราอาจจะ ไปทำแบบนี้ ในลักษณะเดียวกันจากความเชื่อเราบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิดใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำโดยเราไม่รู้ตัวนะคะอ่าเช่นสมมุตินะคะบางคนแบบไปถูกมิจฉาชีพโกงเงินอย่างเงี้ยอืม เรารู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมคะ เอ่อ เราถูกเขาโกงไปแล้ว สมมุติว่าเราเสียหายไปประมาณ ห้าพัน อย่างเงี้ย สมมตินะ เสียหายไป ห้าพัน แต่พอเรารู้ตัวปุ๊บ เออ เราว่าเรา เราถูกโกงไปแล้ว เรา เราเสียรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ เราขอบคุณความพลาดของเราตรงนั้นได้เลยเนาะ มันเป็นโอ มันเป็นบทเรียนชั้นดีอะ ทำให้เราระมัดระวังมากขึ้น นะคะ เพราะถ้าเราไม่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ บางทีเราอาจจะถูกมิจฉาชีพหลอกนะคะ แล้วก็เราอาจจะ สุด อาจจะอย่างเงี้ย เราจะไปเชื่อเขาเนาะ ถ้าเราก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมคะ และมิจฉาชีพคนนั้นอาจจะมาหลอกเราสักหมื่นหนึ่ง สองหมื่น อะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นแสนอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โห เราก็กลายเป็นเสียเงินก้อนใหญ่ ฉะนั้นบางทีการเสียเงินก้อน ห้าพัน ของเราไปอย่างเงี้ย เออ มันอาจจะช่วยให้เราไม่เสียเงินแบบหลักหมื่นหลักแสนได้เลยนะคะ เพราะเราได้เรียนรู้ว่า เฮ้ย ถ้ามันมาแบบลักษณะนี้เนี่ย เราต้องระวังแล้วนะคะ เราต้องรอบคอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไม่ไปหลงเชื่อแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะ ที่ถ้าเราพลาดอะไรไปขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นเลย มันเป็นบทเรียนที่มีค่ามาแล้ว เราเรียนรู้จากมันนะคะ ด้วยการเห็นคุณค่ามันนี่แหละนะคะ เราก็ขอบคุณมันเนาะ แล้วก็เอามันมาเรียนรู้ แก้ไขนะคะ แล้วก็มาบางเรื่องผ่อนให้เป็นเบาได้นะคะ บางเรื่องอาจจะแก้ไขได้ แล้วก็บาง แล้วก็ถ้ามันแก้ไม่ได้ในรอบนี้ เราป้องกันไม่ให้เกิดในรอบหน้าได้นะคะ แล้วบางทีมันกลายเป็นว่ามันไปช่วยลด ลดผลกระทบที่มันจะใหญ่กว่านี้ได้ ถ้า ถ้าเราไม่เรียนรู้รอบนี้เราอาจจะไปพลาดใหญ่กว่านี้นะคะ ฉะนั้นนี่เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้แบบได้เรียนรู้อะ แล้วก็เอามาแบบเป็นโอกาสแหละ ที่เราจะแก้ไข ให้ผ่อนหนักเป็นเบา หรือเป็นโอกาสที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำๆอีกนะคะ ก็ขออนุญาตฝากบทความนี้ไว้นะคะ ถ้าบทความนี้มีคำพูดใดทำให้ท่านไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมรับฟังกันนะคะ ถ้าท่านใดมี ชีวิตจริงนะคะ ตัวอย่างในชีวิตจริงที่ท่านเคยผิดพลาด แล้วท่านลองท่านรู้สึกถึงขอบคุณ คือเขาเรียกว่าเห็นคุณค่าค่ะของความผิดพลาด และอยากจะขอบคุณความผิดพลาดนั้นน่ะ ที่มันช่วยให้ท่านตอนนี้เป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ ก็อยากให้เชิญเชิญท่านลอง เอ่อ คอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เอ่อ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้เนี่ยโหเป็นบทเรียนที่มีความหมายและมีคุณค่ามากๆนะคะ แล้วก็หลายๆท่านที่เข้ามาอ่านเนี่ยเชื่อว่าก็จะได้ประโยชน์จากประสบการณ์อันมีค่าของท่านมากๆเลยนะคะ ทุกบทเรียนที่เราได้จากความผิดพลาดเนี่ย ถึงจะเจ็บปวดนะคะ แต่ทำให้เราตาสว่างนะคะ แล้วก็ทำให้เราเติบโตขึ้นมากๆเลยนะคะ ที่ในระดับจิตวิญญาณเนี่ยคือที่สุดแล้วนะคะ การเรียนรู้จากความผิดพลาดนี่คือที่สุดแล้ว เป็นของขวัญที่ห่อมาไม่สวยมากๆเลยนะคะ มัน เลวร้ายมากด้วยซ้ำนะในบางเรื่อง แต่มันทำให้เราเติบโตได้ยิ่ง ยิ่งยิ่งใหญ่มากๆเลยอะค่ะ ก็อยากฝากบทความนี้ไว้นะคะ ท่านใดมีประสบการณ์โดยตรงว่าความผิดพลาดให้คุณค่าอะไร ท่านบัน เอ่อ สามารถเช่น เอ่อ เขาเรียกว่า คอมเมนต์ได้ ให้ความ เอ่อ เขียนได้ แบ่งปันกันได้นะคะ ถ้าอยากจะขอบคุณความผิดพลาดนั้น เพราะความผิดพลาดนั้นทำให้ท่านได้อะไรในวันนี้นะคะ หรือมาช่วยอะไรท่านในชีวิต หรือมันเกิดประโยชน์อะไรกับท่านในชีวิตท่าน เอ่อ แบ่งปันกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะ มีคำพูดใดทำให้ท่านไม่สบายใจขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ